สวัสดีค่ะ จิมมี่เอง ไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่ง ตอนนั้นที่สัญญากันว่าจะทำ Q&A ใช่ไหม สัปดาห์ต่อมา ไม่ว่างเลย <laughs> ขอโทษด้วย ก็สัปดาห์นั้นไปค่าย YFU นี่แหละ ค่ายแบบว่าค่ายหลังกลับมา มันจะมี3ค่ายใช่ไหม คือค่ายก่อนไป1ค่ายก่อนไป2 แล้วก็ค่าย3คือหลังจากที่กลับมาแล้วเนาะ <laughs> ติดไปค่ายลืมไป ก็เลยไม่ได้ทำคลิป แล้วหลังอาทิตย์หลังจากนั้นก็คือว่าง แล้วก็สอบ midterm เลย เอ้ย ไม่ใช่ว่าง ก็คือไม่ว่าง แล้วก็สอบ midterm อะไรอย่างงี้ ก็ขอโทษนะ แย่ขอโทษมานะที่นี้ด้วย คือไม่ว่างเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่หอคนเดียวว่างมาก วันนี้เป็นวันศุกร์ ไม่กลับบาร์ เพราะว่าพ่อแม่ไปกรุงเทพ ส่วนตัวเราอยู่ทำโครงงาน คือไปแข่งโครงงานวันวิทยาศาสตร์มาใช่ไหม <laughs> เล่าก่อน ไปทำโครงงานวันวิทยาศาสตร์มาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ก็ แฮะ <laughs> ก็ไปทำ มันก็ต้อง present วันพฤหัสกับวันศุกร์ใช่ไหม แล้ววันเสาร์ก็คือไปรับรางวัลท่าได้ พรุ่งนี้วันเสาร์ <laughs> ก็คือได้รางวัล แทน เดี๋ยวจะแรปชื่อโครงงานให้ฟัง <laughs> ชื่อโครงงานโคตรยาวเลยดูเลย ปริมาณฟีนอลิกรวมและความสามารถในการ reduce ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ของสารสกัดหยาบ 98% เอทานอลจากพืชสมุนไพร ไม่คล่องเลยอ่ะ เอาใหม่ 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 ปริมาณฟีนอลิกรวมและความสามารถในการ reduce ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ของสารสกัดหยาบ 98% เอทานอลจากพืชสมุนไพร เกือบดี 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 ถือว่าผ่านนะ ผ่าน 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 วันนี้ก็จะมาทำ Q&A ที่บางคนรอคอย เพราะว่ามีคนถามน้อยมาก แต่ไม่เป็นไร เราเต็มใจตอบทุกคำถามนะคะ <laughs> ก็มาเริ่มกันเลยไหม ก่อนอื่นกินช็อกโกแลต ความจริงเป็นคนที่ไม่ชอบช็อกโกแลตมากๆ แต่อันนี้เป็นมาโบ มาลาโบ ของสวีเดน เรารักชาติเราก็กิน ไม่ใช่ชาติตัวเอง ตาอยากเปลี่ยน แต่รักมาก คำถามข้อแรกก็เป็นเรื่องเงินเลยนะคะ ถามเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ ก็ ค่าโครงการเลยนะ ประมาณ 30,000 เอ้ย เอาใหม่ ค่าโครงการอะประมาณ 300,000 30,000 ก็คงจะดีเนาะ ค่าโครงการประมาณ 300,000 ส่วนค่าใช้จ่ายประจำเดือนอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าไปเดือนแรกๆคือใช้เงินน้อยมาก เพราะว่ายังไม่ค่อยกล้าเข้าร้าน คือเราไปสวีเดนใช่ไหม แล้วแบบของมันก็แพงแหละ แต่แบบที่ไม่กล้าเข้าร้านคือยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะเราไม่ได้เรียนภาษาไปก่อนเงี้ย ก็เลยใช้เงินไปค่อนข้างน้อยในครึ่งปีแรก แต่ว่าพอครึ่งปีหลังก็แบบ บูมตังหายหมดเลย แล้วค่าเฉลี่ยรายเดือนนี้ก็ ใช้เยอะนะ ใช้แบบ เดือนละหมื่นอยู่อะเพราะว่าค่าเงินที่นู่น มันไม่อยู่ที่ค่าเงินแบบ คือของแพงมากต้องลองไป เอาของก็ดีอะ มันก็แพงสำหรับเราไงแต่ก็คงไม่แพงสำหรับคนที่นู่นเพราะว่า เขาโดนจ้างงานแบบได้รายได้สูงมากอะไรเงี้ย เข้าใจ เมื่อกี้มันเบลอร์ใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรเนาะก็ คำถามต่อมา <coughs> สำหรับช็อกโกแลต พี่เป็นคนประเทศอะไรคะ ก็เห็นหน้าแบบนี้ก็เป็นคนไทย <laughs> ก็เกิดที่ไทยตัวที่ไทย สัญชาติไทยเชื้อชาติไทย <laughs> ตามบัตรประชาชนเนาะ แต่ว่าคืออย่างนี้ ดูนามสกุลดูนามสกุล อุ้ยไซโชยังติดอยู่เลย เซมินาเกตุทัศน์ขาดก็คืออย่างนี้คือเราอะ เกตุทัศน์เป็นนามสกุลแม่ส่วนคานเป็นนามสกุลพ่อคือ <laughs> เกตุทัศน์มันเป็นนามสกุลไทยใช่ไหมแต่คือแม่เราอะ เป็นลูกครึ่งคุณยายเราเป็นคนอเมริกาคุณตาเราเป็นคนไทยแม่ก็เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกาใช่ไหมส่วนพ่ออะนามสกุลแคนส์หรือคาน <laughs> ก็คือเป็นคนอเมริกา สรุปว่าเราก็เป็นเซี่ยวไทยก็มีเชื้อไทย 25% แล้วก็เชื้ออเมริกาอีก 75% เคลียร์ <laughs> ต่อมาถ้า ไปแล้วคุยไม่รู้เรื่องจะทำยังไง ก็ ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> ตอนไปก็ไม่มีใครคงไม่มีใครคุยรู้เรื่องเลยอะหมายถึงโยน่าพวกเก่งอังกฤษไปประเทศที่พูดอังกฤษอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนที่เราไปเนี้ยเราไปสวีเดนใช่ไหมแล้วก็ภาษาอังกฤษเราก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่า พ่อแม่Yeah <laughs> นั่นแหละแล้วแต่ว่าคือภาษาสวีเดนเนี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้องเข้าไปหาเขาเงี้ย คือถึงเขาคุยกันคือเขาก็ต้องสนใจเราอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนถูกไหมบางคนเขาอาจจะทำเป็นไม่สนใจแต่ถ้าเราแบบ คือเราก็ต้องพยายามนิดนึงอ่ะคือเราต้องเข้าหาเขาคือ ไปถามเขาก็ได้ว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรหรอนี่คืออะไรคือเพื่อนที่โรงเรียนอย่างเงี้ย ก็ไปถามว่าอันนี้ต้องทำยังไงหรอคือไปถามเลยไปกระชับมิตรสัมพันธไมตรีคนไหนดูน่าเป็นมิตรคนไหนไม่น่าเป็นมิตรก็ไปกระชับด้วยเพราะว่าบางทีแบบเรากลับมาแล้วเราจะรู้สึกเสียดายว่าแบบเฮ้ยเรามีเพื่อนในห้องตั้งเยอะแต่เราแบบสนิทหรือรู้จักแค่แบบ2คนอย่างเงี้ยก็เสียดายเหมือนกันบางคนไม่เคยคุยเลยอย่างเงี้ย เราว่าสนิทให้มันทั่วถึงดีกว่า เข้าหาเลยจริงๆเข้าหาเลย เพราะว่าคนสวีเดนเนี้ยเขาหายากด้วย แต่แบบหมายถึงว่าเขาจะไม่พยายามเข้าหาเราก่อนเท่าไหร่อ่ะคือเราต้องแบบเข้าหาเขาเริ่มด้วยภาษาอังกฤษเริ่มด้วยภาษาอังกฤษจริงๆ <laughs> แล้วก็แบบว่าให้เขาช่วยสอนก็ได้ไงแบบว่าเฮ้ยนี่ภาษาสวีเดนพูดว่าอะไรหรออันนี้ภาษานี้พูดว่าอะไรหรออะไรเงี้ยเขาจะสนใจเขาจะชอบช่วยเหลือเขาจะชอบแบบชอบฟังเราพูดผิดๆน่ะเออมันตลกสำหรับเขาไง เป็นเจ้าหญิง แฮ่คำถามต่อมาเด้อคำถามต่อมาคือ พี่อายุเท่าไหร่คะ ก็เพิ่ง17เมื่อเร็วๆนี้เพิ่ง17เมื่อวันที่11สิงหาเกิดก่อนวันแม่1วัน ความจริงแล้วหมอจะให้เกิดวันแม่ อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าแม่เราอะแม่เจมาบอกว่า เกิดก่อนวันแม่ดีกว่าแบบไม่อยากแบบ คือเพื่อนข้างบ้านอะเกิดวันที่12ไม่อยากเกิดซ้ำกับเพื่อนข้างบ้าน แม่ก็เลยบอกว่าเอาวันที่11เลยค่ะเพราะว่าต้องผ่าคลอดอยู่แล้วเพราะว่า พี่สาวผ่าคลอดเหมือนกันหมายถึงแม่ผ่าพี่สาวก็เลยต้องผ่าเราด้วยเพราะว่าถ้าไม่งั้นแบบ อาจจะ ไม่รู้ว่ามันจะปีหรืออะไรอะแต่ว่าน่ากลัวเนาะ <laughs> ก็เลยผ่าวันที่11ค่ะแล้วก็ได้เกิดวันที่11สิงหาค่ะ ไม่มีใครถามแต่ว่าตอบ เกิด1999เป็นเด็ก 90s อยู่โคตรเท่ครับ ต่อมาเราก็จะมาสาธยายความน่าไปของสวีเดน หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะจริงๆนี่เราซื้อมาจากอีเกียซื้อมาให้รูเมท แล้วเราก็เอามา ให้ดูน่ารักอ่ะ เพื่อนๆรู้ยังว่าอีเกียเป็นของสวีเดน เพราะฉะนั้นใครชอบอีเกียก็ไปสวีเดนนะคะ <laughs> ภาษาสวีเดนมันสละสลวยมากต้องไปจริงๆชอบ แห่ จะยกตัวอย่างให้หนึ่งคำ มัน <laughs> ไม่ได้อ่านอย่างที่คุณคิดนะคะ มันคือคำว่า slut แปลว่าหมดค่ะ ซึ่งถ้าคนอเมริกาหรือคนอังกฤษหรือคนไทยหรือว่าใครก็ได้ที่อ่านภาษาอังกฤษออกมาเห็นก็จะแบบ มันด่าอะไรเราอะไรเงี้ยใช่ไหมมันด่าเราหรืออะไรอะไรประมาณนี้ แต่ว่าความจริงสัปดาห์แรกที่เราไปสวีเดนเลยอะแล้วเราไปดูร้านขายไอติม แล้วมันก็จะมีป้ายแบบให้เลือกไอติมใช่ไหมเป็นไอติมนู่นนู่นนั่นนี่นั่น แล้วแบบมันมีคำเนี้ยแปะอยู่บนไอติมแบบบางรสชาติอะไรเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยอะไรอะ ด่าเรากะหรี่หรออะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็ แปลว่าหมดก็คือไอติมรสนั้นหมดอะไรเงี้ยสุดยอดมากจำไว้จำไว้แต่มันอ่านว่า slut นะ slut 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 สวีเดนช็อกโกแลตอร่อย มีอะไรอีกอะ สวีเดน มีพระอาทิตย์เที่ยงคืน มีหน้าหนาวที่มืดตลอดทั้งวัน เดินไปโรงเรียน แล้วก็กลับโรงเรียนคือมืด เดินมาโรงเรียนก็มืด กลับจากโรงเรียนก็มืด มันดูจะกดดันนะ แต่ความจริงมันก็แบบสบายดี <laughs> สวีเดนเป็นประเทศที่ปลอดภัยมาก คือจะไปเดินเล่นคนเดียวแบบ อุดหูฟังแล้วก็เดินไปเรื่อยๆได้ สบายมากจริงๆ ชอบที่สุดในโลก คือแบบไปเดินเล่นคนเดียวบ่อยมาก มันปลอดภัยมาก มันแบบแทบไม่มีอาชญากรรมเลยอะแบบ small tiny teeny bit ไปค่ะ สวีเดน สวีเดนเป็นประเทศในยุโรป ซึ่งแปลว่าการเดินทางสะดวกมาก คือแบบว่าแค่มีแบบรถไฟเงี้ย คือไปได้ทั่วเลย คือแบบบัตรรถไฟบัตรหนึ่งคือขึ้นรถเมล์ได้ ขึ้นรถไฟใต้ดินได้ ขึ้นรถไฟได้ คือไปได้ทุกอย่างอะแต่ว่ามันไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือประเทศมันค่อนข้างใหญ่ก็หมายถึงใหญ่กว่าบางประเทศที่แบบใช้บัตรเดียวทั้งประเทศใช่ไหม อันนี้คือมันจะมี บริษัทขนส่งที่มันแตกต่างกันแบบภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางอะไรเงี้ย ในสตอกโฮล์มก็เป็นบัตรหนึ่ง อีกเขตหนึ่งก็เป็นอีกบัตรหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าไปเที่ยวงี้ก็ อาจจะต้องซื้อบัตรถ้าจะแบบจะไปเที่ยวรอบๆเลยจริงๆอะ แต่คือใช้คุ้มอะอยู่สตอกโฮล์มนะ คือแบบว่า ไปทั่ว คือแบบแล้วสตอกโฮล์มมันใหญ่มากแบบสนุกมากสนุกมาก จริงๆ สถานีรถไฟใต้ดินในสตอกโฮล์ม มีงานศิลปะที่เป็นของตัวเองแตกต่างกันไปทุกสถานี สุดยอดมาก เป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆ เราถ่ายรูปไว้อยู่ใน external สักอันนึง แบบตอนนั้นไปไล่ถ่ายแบบเกือบทุกสถานีอะคือแบบไล่เลยอะมันจะมี3หรือ4สายใช่ไหมมีสายสีเหลืองสีเขียวสีแดงสี ไม่มีสีเหลืองดิ สีน้ำเงิน ก็แบบไล่ไปตามสายตามสาย คือแบบว่าไปทุกสถานีเพื่อไปถ่ายรูปงานศิลปะประจำสถานีนั้น คือแบบสนุกมาก เป็นอะไรที่สนุกมาก คือแบบเอาไปแค่กล้องหูฟัง แล้วก็โทรศัพท์ เฮ้ย คือมันเป็นอะไรที่ฟินมากอะเดินทางคนเดียวอะคือมันง่ายอะชอบที่สุดในโลกอะพอกลับไทยปุ๊บ เดินทางยากอะแถมแบบอยู่หอใช่ไหมไม่ได้ไปไหนเลย เซ็งอะแต่ไม่เป็นไรหรอก ชอบชอบชอบ เดี๋ยว วันหลังเอารูปให้ดูก็ได้ สักวันหนึ่ง ทำเป็นวิดีโอเลยแบบยาวๆ เป็นรูปของทุกสถานีอะไรเงี้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเอาเอา <laughs> สวยไหม อันนี้ซื้อจากสกัมลาสตานสถานที่ท่องเที่ยวในสตอกโฮล์ม มันสุดยอดมาก คือมาเรามาบรรยายกัน อันนี้เป็น ตึกในสตอกโฮล์มส่วนใหญ่แบบมันเป็นแบบนี้เลย คือมันสวยมาก มันเป็นแบบตึกเก่าๆอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นกัมลาสตาน คือกัมลาสตานแปลตรงตัวคือเมืองเก่า สตานแปลว่าเมือง กัมลาแปลว่าเก่า เย็บ อันนี้ก็เป็นตึกแบบที่แบบทุกคนมองเห็น มันเป็นน่าจะเป็นตึกรัฐบาลมั้งถ้าจำไม่ผิดแค่ ในสตอกโฮล์มนะ แล้วก็มีแม่น้ำคือสตอกโฮล์มเป็นเมืองหลวงที่เป็นเกาะอะไรแบบ 2-3 เกาะ แล้วก็มาต่อกัน คือแบบมันสุดยอดมาก สวยมากอะคือถ่ายรูปสวยมาก ต้องไป อันนี้ก็สแตมป์ใช่ไหม Love from Sweden น่ารัก อันนี้ ก็เป็นแบบโปสการ์ดใช่ไหม นี่ก็เขียนว่า Stockholm I love Stockholm อันนี้ธงชาติสวีเดน แล้วก็เรือ คือสิ่งที่ทุกคนควรทำที่สตอกโฮล์มคือไปล่องเรือสักครั้งหนึ่ง ในชีวิตนะ อันนี้เราก็เคยถ่ายตึกแบบอย่างเงี้ย คือแบบสวยมาก แบบแม่น้ำใช่ไหม ถ่ายจากอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแล้วก็ได้รูปแบบนี้เลยอะ คือมันสวยมาก สุดยอดมาก แล้วในกาลาสตาเนี้ยมันก็จะมีปราสาทใช่ไหมล่ะ ที่แบบว่า พระราชากับพระราชินี ทำงาน อยู่นะ สุดยอดมาก รัก เรามารวบยอดกันว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง เราได้รู้ Q&A คือตอบคำถามไปเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ได้รู้ว่า สวีเดนดียังไง คืออันนี้คือน้อยมากนะ แบบ1ส่วน 1,005 ล้าน เอ้ย ช่างมันเถอะ ประมาณนั้นแหละ คือเป็นส่วนน้อยนิดมากที่มันดี คือความจริงมันดีกว่านี้เยอะมาก ไว้วันหลังจะมาสาธยายให้ฟังอีกเนาะ ก็ ไปเตรียมตัวละ เตรียมตัวรับรางวัลของงานพรุ่งนี้ ภูมิใจอะ โรงเรียนเพิ่งเปิดได้ปีเดียวได้รางวัลทั้ง2อันดับ 1ใน3อะ ฮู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  ดีใจอะ ปลื้มปิ่ม เมื่อกี้จะพูดอะไรอะ อ๋อ ขอบคุณมากสำหรับทุกกำลังใจที่เม้นมาในคลิปที่แล้วที่บอกว่าดูเหนื่อยมาก คือเหนื่อยจริงๆ คือแบบว่าเรียนโรงเรียนวิทย์มันเหนื่อยจริงๆ แบบเป็นโรงเรียนที่เน้นวิทยาศาสตร์มากๆ คือตอนนี้เริ่มแบบว่าโอเคขึ้นอะ หลังจากที่ทำโครงงานแล้วยิ่งแบบรู้ว่าตัวเองได้รางวัลก็คือแบบฮึบมากอะ คือแบบดีใจมาก <laughs> รู้สึกคุ้มค่าที่ทำแลบถึงเที่ยงคืนมาเป็นเวลา2อาทิตย์อะไรอย่างงี้ <laughs> รักทุกคนนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ที่ให้กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป อยากพาเที่ยวมาก แต่ไม่รู้จะพาเที่ยวไหนอ่ะ เจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ